โดราเอมอนตอนใบไม้ร่วงกับไจโกะ
อ๋อ
ไจโกะน้องรักกินมันเผาอีกเปล่า ใจโกะ
บันจี้จัมป์อย่างนั้นเหรอ โอ้
ใช่ เป็นการกระโดดดิ่งตัวลงมาจากที่สูงสูง
อ๋อ
ระทึกใจสุดจะบรรยายเลยล่ะ
น่าสนุกจังเลยเนาะ
แต่อย่างโนบิตะน่ะคงจะเล่นไม่ไหวหรอกมั้ง
ดูถูกกันอีกแล้ว แล้วทำไมเราต้องไปทำเรื่องที่น่ากลัวแบบนั้นด้วยเล่า
อืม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  ฮะ ไอจะ
เอาบันจี้จัมป์ที่ไม่ระทึกออกมาหน่อยสิ
โถอย่าพูดบ้าๆนะ อ๋อจริงสิ อุโมงค์กาลิเวอร์ เอาเข้าไปสิกันเร็ว
ทำไมอ่ะ
เอาเถอะนะไม่ต้องถามนะ <laughs> เริ่มต้นจากความสูงระดับต้นไม้ต้นนี้ละกันนะ
เริ่มงั้นเหรอเริ่มอะไรอ่ะ
ก็ นี่ไง ริบทันใจ อ่ะ
เฮ้ยมันแคบจังเลย
เอานะทนทนหน่อยเถอะนะบ่นจัง
เอ้ย เอ้ย
ถึงกิ่งไม้จะสูงแค่2 เมตรนะแต่ตอนนี้พวกเราตัวเล็กก็เลยรู้สึกเหมือนมันสูงร่วม100 เมตรเลยล่ะ
แล้วจะขึ้นมาทำอะไรบนที่สูงๆแบบนี้อะ
โลกอนาคตเขาฮิตเล่นไอ้นี่กันไง บันจี้ใบไม้ร่วง คาดบันจี้ใบไม้ร่วงไว้ที่เอวนะ
แบบนี้เหรอ
เอาใบไม้ใบนี้แล้วกันนะ หันบันจี้ใบไม้ร่วงไปทางใบไม้สิ
อย่างนี้เหรอ
เออ
เออ
ฮ่า
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
ก็นี่แหละบันจี้ใบไม้ร่วง
พูดอะไรไม่เห็นจะเข้าใจเลยเยอะ
ดีแล้วดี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  ลมดีๆพัดมาพอดีเลย
จะตกแล้ว กลัว โอ้โห
ลงนิ่มไหมลง นิ่มไหม
<laughs> นุ่มนวลมาก
มันจะค่อยๆร่อนลงมาเหมือนใบไม้ที่ร่วงลงจากต้นเลยล่ะถึงเรียกว่าบันจี้ใบไม้ร่วงไง
ตอนแรกก็กลัวนิดหน่อยนะแต่พอค่อยๆร่อนลงมาแล้วมันดีจังเลยอ่ะ
นั่นไงสนุกใช่ไหมล่ะ
ดีละไปชวนพวกชิซุกะมาเล่นด้วยดีกว่า
โอ้ โอ้
อืม บันจี้ใบไม้ร่วงเหรอ
เราจะได้ขี่ใบไม้แล้วก็ค่อยๆร่อนลงมายังไงล่ะ
น่าสนุกจังเลย
มาเล่นด้วยกันเถอะนะ
ก็ดีเหมือน
เล่นกันเล่นกัน
มาเร็ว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 มา
เอาเลย
ใจเอ็น
ฮ่าฮ่าฮ่า
พวกเราจะไป
อ๋อ
ฮะ
เล่นบันจี้ใบไม้ร่วงกันน่ะอ่ะเด้ตกอ่อย
เอ๊ะเป็นอะไรของเขานะ
โอ้ยไม่เห็นเหมือนใจเอ็นคนเดิมเลยอะ
ไว้ค่อยชวนใหม่ก็แล้วกัน
นั่นสิจ๊ะ
อ่ะถ้างั้นไปที่ภูเขาหลังโรงเรียนกันเลย
อ๋อ
โอ้
ฮ่า
สวยจังเลย สวยมากเลย
โอ้โห เมเปิ้ล โรวันญี่ปุ่นแปะก๊วย การร่อนมันจะต่างกันไปตามรูปร่างของใบไม้เลย
โอ้
<laughs>
สบายดีจัง
สวยมากเลยเนาะ
ฉันน่ะไม่เล่นบันจี้ใบไม้ร่วงแบบง่ายๆอย่างนั้นหรอกน่า จะเลือกจากใบไม้ที่กำลังปลิวอยู่นี่แหละอะชึบ ฮึบจ้า อะไรอะไรอะไร โอ้ยเอ๊ะเอ๊ะอ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ยรอดตายไปที
เป็นไรหรือเปล่าซึเนโอะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้า
อยากลองไปเล่นที่อื่นบ้างจังเลย
ฉันรู้จักที่ที่มีต้นไม้สวยๆดีๆนะ
โอเคงั้นไปที่นั่นกันเลย
ดูสิไจโกะสวยใช่ไหม
เอ้ย ขอบคุณนะคะพี่คะ
เฮ้ยวันนี้พี่เอาการ์ตูนที่เธอชอบมาให้ด้วยดิไง ร่าเริงหน่อยนะ
บางทีหนู อาจจะไม่ไหวแล้วก็ได้
นี่น้องพูดอะไรของน้องเนี่ย
ถ้าใบไม้พวกนั้นร่วงจากต้นหมดเมื่อไหร่ชีวิตของหนูก็คงจะจบลงเหมือนกัน
เฮ้ยนี่อย่าพูดมาบ้านะเดี๋ยวเธอก็กลับบ้านได้แล้วรู้ไหม
ไม่หรอก หนูรู้ตัวดีจ้าพี่ ชีวิตของหนูนะเหมือนใบไม้ในฤดูใบไม้ร่วงที่ไม่ยั่งยืนมันจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลย
อ้าว ไม่มีใบไม้เลยสักใบอ่ะ
ก่อนหน้านี้ยังมีเต็มต้นอยู่เลย
ต้นไม้ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะน่าจะเล่นบันจี้ได้อย่างสนุกแท้ๆเลยนะ
อ้าวตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
ยังมีเหลืออยู่2 ใบไง
เอ้ยจริงด้วยมาแข่งกันไหมล่ะว่าระหว่างสองใบนั้นนะใบไหนจะตกถึงพื้นก่อนนะแข่งด้วยบันจี้เนี่ย
น่าสนุกดีนะเอาสิเอาสิ
ถ้าจะเอาอย่างนั้นก็นี่ไง
เอ้ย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 ดีละฉันจะเอาใบที่อยู่ข้างบนนะ
ถ้างั้นฉันเอาใบล่าง
ไปก่อนละ ชับ
ไปบ้างสิ
ยาฮู
ยาฮู เท่านี้ก็โอเค
เริ่มออกตัวแล้ว
เอ๊ะแต่ไม่มีลมเลยเนาะ
งั้นก็เขย่าเองละกัน
ฉันไม่ยอมแพ้หรอก
อ๋อ ใบไม้ไหวใหญ่เลยทั้งที่ไม่มีลม ใบพวกนั้นกำลังจะร่วง แล้วหนูก็คงจะ
นี่รอเดี๋ยวก่อนนะใจเกาะเดี๋ยวมา
พยายามเข้านะ
สู้ๆจ้า
เฮ้ยทำอะไรกันน่ะฮะ
อ้าวใจแอน
เย้เย้
เป็นฝีมือพวกโนบิตะจริงๆสินะเนี่ย
มีอะไรเหรอ
ถ้าใบไม้นั้นมันร่วงลงมาชีวิตของใจโกก็จะจบไปด้วยอันนี้
ใจ เอ้ย
ต้องขึ้นไปสินะ นี่
เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
ยูฮู เย้เย้
นี่พวกแกนะ
ใจแอน
อ้าวใจแอนก็มาเล่นบันจี้ใบไม้ร่วงเหรอ
ถ้าทำใบไม้นั้นร่วงมาหลายแล้วก็จำไว้เลยชีวิตพวกแกจะไม่เหลือด้วย
เฮ้ยเอ้ยอยู่ดีๆลมมันก็พัดแรงเฉยเลย
พวกแก ห้ามปล่อยให้ใบไม้นั้นร่วงเด็ดขาดรู้ไหม
ทำไมล่ะ
เพราะชีวิตของใจโกะขึ้นอยู่กับมันนั่นเด้
คงไม่ไหวแล้วล่ะไม่ไหวแล้วเรา เฮ้ยไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้ว ขอโทษนะใจแอนขอโทษครับ ใบหนึ่งรู้จักต้นไปแล้ว เหลืออีกแค่ใบเดียว
โนบิตะชีวิตของใจโกะน่ะขึ้นอยู่กับแกแล้วนะรู้ไหม
ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ เฮ้ยจริงสิ
มันคงจะจบแล้วล่ะ
โนบิตะ
โนบิตะ
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยไอ้ นี่ ถึงตายก็อย่าให้หลุดเด็ดขาดนะ
เฮ้ยไม่ไหวแล้วอะ
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ยปล่อยไว้แบบนี้ก็แย่แน่เลยอะ หลอดจรวด พอเป่าหลอดนี่นะพลังที่ออกมาก็จะแรงเหมือนจรวดเลยล่ะ ถ้าใบไม้ของโนบิตะร่วงฉันจะใช้ไอ้นี่เป่าขึ้นไปเลย
ไม่ไหวแล้วจริงๆนะ
ป้าเอ้ย
ตอนนี้ล่ะ
โอ้ยนอกจากจะไม่ร่วงแล้วยังพุ่งขึ้นฟ้าไปอีก แล้วแบบนี้ชีวิตของเราจะเป็นยังไงกันล่ะเนี่ย
ไปลูกกลับได้แล้ว
กลับไปไหนคะ
กลับบ้านไง
แต่ว่าหนูเป็นโรคที่รักษาไม่ได้
พูดอะไรกันไปเอามาจากไหนกันฮะหนูแค่กินมันเผามากเกินไปเท่านั้นเองล่ะลูก
เอ๊ะ
ป่ะรีบๆเตรียมตัวเลยเข้า
ค่ะ
อ้าวไปไหนซะแล้วเล่า
เฮ้ย เธอเนี่ยเป่าแรงเกินไปหรือเปล่า
ถ้างั้นเราไปตามหาสองคนนั่นกันเถอะนะ โนบิตะ
ใจแอน
แล้วพี่เขาไปไหนเหรอคะ
ให้เฝ้าร้านก็ไม่เฝ้าเดี๋ยวได้เจอดีแน่ค่อยดูเถอะ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย มันลอยไปถึงไหนกันล่ะเนี่ย